ออกมาแล้วนะคะ คอมแอร์ของรถ benz e สองสามศูนย์นะคะ
โอโซนมันยังเข้าข้างเลย
ตัวชุดคลัตช์นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ปัดหน้าเจียจานนะคะ แล้วก็เปลี่ยนตัวลูกปืนด้านในใหม่ให้นะคะ ความถ่ายน้ำมันคอมของรถเบนซ์นะคะ น้ำมันคอมออกมาค่อนข้างน้อยเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดู control valve กันนะคะ นี่ก็จะเป็นตัว control valve ที่ออกมานะคะ เซตอะไหล่ของรถ benz e สองสามศูนย์นะคะ ก็จะมีตัว expansion valve นะคะ นี่ก็จะเป็นตัวของเก่านะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวของใหม่นะคะ แล้วก็จะมีตัว control valve นะคะ นะคะ เทียบให้เห็นเลยนะคะ ระหว่างของเก่ากับของใหม่นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวของเก่านะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวของใหม่นะคะ แล้วก็จะมีตัวไดเออร์นะคะ ตัวนี้ก็จะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ สามหมื่นโลนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวของเก่า ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวของใหม่นะคะ แล้วก็จะมีลูกยางโอลิงตามข้อต่อที่เราถอดซ่อมเปลี่ยนอะไหล่นะคะ ตัวลูกยางโอลิงเราก็รับประกันให้หนึ่งปีกรณีรั่วซึมนะคะ แล้วก็จะมีเติมน้ำมันคอมใหม่เพิ่มนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือเซตอะไหล่ของรถ benz e สองสามศูนย์นะคะ คอมแอร์ของรถเบนซ์นะคะ เดี๋ยวเราจะฉีดล้างทำความสะอาดแล้วก็นำไปเช็ครั่วนะคะ เช็ครั่วคอมแอร์ของรถเบนซ์นะคะ หลังจากที่ฉีดล้างทำความสะอาด แล้วก็จัดการเปลี่ยนตัว control valve ใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ตัวคอมแอร์ก็ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ เดี๋ยวจะได้ให้ช่างจัดการประกอบชุดคลัตช์ค่ะ ชุดคลัตช์ของรถเบนซ์นะคะ หลังจากที่เราจัดการปาดหน้าเจียจานนะคะ แล้วก็เปลี่ยนตัวลูกปืนด้านในใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวลูกปืนเก่านะคะ เดี๋ยวจะได้ให้ช่างจัดการประกอบลงคอมนะคะ คอมแอร์ของรถ benz e สองสามศูนย์นะคะ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดเช็ครั่วนะคะ ไม่รั่วนะคะ ก็จัดการเปลี่ยนตัว control valve ใหม่ให้นะคะ ในส่วนของชุดคลัตช์ก็ปัดหน้าเจียจาน แล้วก็เปลี่ยนตัวลูกปืนด้านในนะคะ ตัวคอมนะคะ คว่ำถ่ายน้ำมันคอมออกมาแล้วนะคะ ไม่มีน้ำมันคอมนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เติมน้ำมันคอมใหม่เพิ่มนะคะ ล้างระบบภายในแผงแอร์ของรถเบนซ์นะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำแรกที่เราล้างระบบออกมาจากภายในแผงแอร์นะคะ ก็จะล้างกันต่อไปอีกนะคะจนจนกว่าน้ำจะใสนะคะ นี่ก็เป็นน้ำที่สองที่เราล้างระบบออกมานะคะ นี่นะคะก็จะเป็นน้ำที่เราล้างระบบออกมาจากภายในแผงแอร์นะคะ ฝั่งด้านขวาสุดตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นน้ำแรกที่เราล้างออกมานะคะ ก็ล้างให้จนใสเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำแรกที่เราล้างระบบออกมาจากภายในสายน้ำยาแอร์นะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำที่สองนะคะ เดี๋ยวกันจะล้างกันอีกรอบหนึ่งนะคะ
โอ้ โอ้ การเครื่องหมายถึงได้ นั่น ดูด้วยดูด้วย ไปมาเออไปมา เนี่ย เฮ้ย
ภายในสายนะคะ ก็ใส่เรียบร้อยนะคะ รถเบนซ์นะคะ ตอนนี้ช่างก็จัดการประกอบ ตัว expansion valve ใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ เช็ครั่วก็ไม่รั่วนะคะ แล้วก็จะมีเปลี่ยนลูกยางโอลิงนะคะ ตามจุดที่เราถอดซ่อมเปลี่ยนอะไรด้วยนะคะ
นี่หมดเลย
ตัว expansion valve นะคะ ก็จะอยู่ด้านในตรงนี้นะคะ ช่างก็จะต้องทำการรื้อปัดน้ำฝนนะคะ เพื่อที่จะได้เปลี่ยนตัว expansion valve นะคะ
ต้องซุกเข้าไป ซุกมาก่อน
สภาพกรองแอร์ของรถ Benz e สองสามศูนย์ นะคะ เดี๋ยวจะได้ให้ช่างจัดการถอดออกมาเปลี่ยนใหม่ให้ค่ะ Benz e สองสามศูนย์ นะคะ ก็จะมีเพิ่มกรองแอร์อีกหนึ่งชิ้นนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกรองแอร์เก่านะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวกรองแอร์ใหม่ที่เราจะเปลี่ยนใหม่ให้นะคะ ตอนนี้ช่างก็จัดการเปลี่ยนกรองแอร์ใหม่ให้นะคะ ตัวกรองแอร์นะคะ ก็จะอยู่ด้านในตรงนี้นะคะ จะเป็นตัวกรองแอร์สองชิ้นนะคะ ปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะ
นะคะนะคะ
Benz E สองสามศูนย์ นะครับ เร่งพัดลมได้อย่างเดียว กดปุ่มอะไรไม่ได้เลย ตอนนี้ลองต่อตรงคอมแอร์นะครับ เสียงการทำงานคอมแอร์เงียบปกติ เปลี่ยนไดเออร์เติมน้ำมันคอมให้เรียบร้อยนะฮะ เติมน้ำยาแอร์ให้เต็มระบบ ตาแก้วใสนะฮะ ค่าการทำงานระบบแอร์ตอนนี้อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ เปลี่ยนตัววาล์วฉีดน้ำยาแอร์เปลี่ยน O-ring ให้เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้ก็ตัวลิ้นอากาศตรงนี้ปิด ไม่ค้างแล้วนะฮะ ก็ในรถนะครับก็ตัวนี้ก็ ปรับหรี่ได้นะ แต่ปุ่มอื่นก็ กดไม่ได้นะ กดอะไรไม่ได้เลยนะครับ นะครับ จะดีที่ลิ้นเนาะ ลิ้นที่ตัวนั้นก็ มันปิดตัวเองของมันนะฮะอ่า วิทยุ ติดนะครับ
นะแล้วก็แนะนำถึงผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ด้วยนะครับ ก็ไม่ควรที่จะอยู่ในที่ที่มีควัน
ไฟฉุกเฉินนะฮะ ทำงานนะครับ ทำงาน ตัวนี้ไม่ทำนะฮะ อ่าได้ยินเสียงหัวหมอนด้านหลังนะฮะได้ยินเสียงตัวนี้ระบบลมน่าจะมีปัญหานะฮะ นะครับแล้วก็ตัวนี้ฉีดด้านหน้าทำนะ อ่าจะเห็นแล้วนะ อ่าฟุ้งทำนะฮะ ทำตัวนี้เป็นชุดของลมนะแวกกัมลม นะครับ ความเย็นตอนนี้ในรถได้อยู่สิบเอ็ดนะฮะ ถ้ากล่องตัวนี้สั่งงานนะถ้ากล่องตัวนี้สั่งงาน ความเย็นตอนนี้ลงมาที่สิบเอ็ดนะฮะแต่ตอนนี้กล่องกล่องตัวนี้ไม่สั่งงาน แล้วก็ปัญหาที่เจอก็คือในส่วนของ ช่องลมด้านซ้ายนะช่องลมด้านซ้ายก็คือลมฮีเตอร์รั่วนะฮะเห็นไหม ก็ ด้านข้างนะฮะวัดที่ช่องลมด้านข้าง สามสิบสามในรถอุณหภูมิยี่สิบหกนะฮะ นะ ช่องตรงกลางลงมาที่สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดองศา นะครับอุณหภูมิหน้าปัดรายงานไว้ตอนนี้ยี่สิบห้านะฮะก็เทสกันตอน เที่ยงห้าสิบหกนะฮะรุ่นออโต้คู่นะ ออโต้คู่ แล้วกล่องตัวนี้ถ้ามันเสื่อมสภาพมันก็ ควบคุมสั่งงานอะไรไม่ได้นะครับ ถือว่าตัวนี้ยังดีนะที่เปิดแล้วพัดลมทำงานอยู่นะฮะ พัดลมทำงานอยู่ นะฮะ ความเย็นก็ลงมาที่สิบแล้วนะฮะตอนนี้ สิบองศาละ ช่องตรงกลางนี่เย็นนะฮะแต่ ช่องซ้ายขวาออกมาร้อนนะฮะเพราะว่า ตัวลิ้นควบคุมฮีเตอร์รั่วนะฮะต้องต้อง แก้ไขดูส่วนของลิ้นฮีเตอร์ก่อนนะตอนนี้ก็ต่อตรงคอมทำงานได้ตอนนี้สิบองศานะฮะสิบองศา ครับ ดับเครื่องนะครับ รีโมทเซ็นทรัลล็อกทำงานปกตินะครับ พอเซ็นทรัลล็อกจะเป็นระบบลมนะฮะ พวกนี้ถ้าเกิดสายลมรั่วก็ทำงานไม่แม่นยำเหมือนกัน นะครับ ไฟหรี่อะไรออกปกตินะครับ จกไฟฟ้าทำงานนะครับ หลังซ้าย หลังขวาทำงานหมดครบทุกอย่าง ออฟนะฮะ ระบบอย่างอื่นทำงานปกตินะฮะ รถ benz e สองสามศูนย์ วัดสองช่องด้านซ้ายนะครับ ตัวกล่องเดิมที่ส่งซ่อมนะฮะ รหัสตามนี้นะฮะ นะกล่องเดิม ยังใช้งานไม่ได้นะ ซ่อมมาแล้วก็ใช้งานไม่ได้นะครับ จัดการ สั่งกล่องใหม่นะ สั่งกล่องใหม่มา ตอนนี้กล่องใหม่ก็ ปรับเร่งพัดลมอะไรได้หมดนะฮะ นะครับ ปรับอุณหภูมิได้นะครับ ตัวนี้คุม อ่ะเราดูเนาะเราปรับที่ ยี่สิบสอง นะฮะ ลองดูนะเดี๋ยวเราลองดู ยี่สิบสาม อ่า ยี่สิบเก้า อ่ะเมื่อกี้เราปรับเย็นจัดนะอยู่ที่สิบนะ อ่า ขึ้นมาแล้วนะสิบสองแล้วนะครับ ยี่สิบสองแล้วนะฮะ เราปรับที่ ไฮ นะ ฉะนั้นคือลมฝั่ง อ่ะฝั่งไหนฝั่งนู้นนะฮะฝั่งนู้น ตอนนี้อยู่ที่สามสิบนะสามสิบ ปรับลดนะฮะ เช็คเป็นส่วนๆนะครับ ตอนนี้เราปรับที่โล อุณหภูมิจากสามสิบแปดนะฮะ เมื่อกี้ลงมาที่สิบองศา ลงมาแล้วนะครับ เริ่มลงมาแล้ว อ่าตัวไล่ฝ้าอะไรทำงานนะครับ ปรับได้นะเดี๋ยวจะได้ลองเช็คฝั่งนี้ดู ตอนนี้เราย้ายมาวัด ช่องด้านขวานะครับ แล้วก็ กับช่องฝั่งคนขับนะฮะ ความเย็นกำลังลงนะฮะ เมื่อกี้เราย้ายตัววัด ตัววัดก็นับ อุณหภูมิกันใหม่ ระบบการทำงานต่างๆถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ทำงานได้ปกติทุกอย่าง ค่าความร้อนเครื่องยนต์ปกตินะครับ เช็คการทำงานของกล่องควบคุม ระบบแอร์นะครับ รถ benz e สองสามศูนย์ ตอนนี้กดออโต้คู่นะครับ คอมแอร์ทำงานปกตินะฮะ สร้างความเย็นได้นะครับในรถ ตัวนี้เป็นรหัสกล่องเก่านะฮะ นะที่ส่งซ่อมแล้วก็ มาเสียบแล้วก็ยังใช้งานได้ไม่ดีนะฮะ ใช้งานได้ไม่ดี ก็ถือสรุปว่าใช้งานไม่ได้ นะ ต้องเทสกันให้หมดนะฮะตัวนี้ อ่าเสียงการทำงานด้านใน ระบบนะฮะ ชัดเจนนะ เสียงการทำงานปกติทุกอย่าง นะครับ เดินเบานะฮะ ตอนนี้ สรุปว่ากล่องตัวนี้ใช้งานได้ดีนะครับ กล่องนี้ใช้งานได้ดี ทำงานครบทุกฟังก์ชัน นะครับ รับประกันเจ็ดวันนะฮะ นับจากวันนี้นะครับ คอมแอร์ทำงานนะครับ ปิดแอร์ครับ นะฮะ ปิดแอร์ คอมหยุด เปิดแอร์ครับ คอมทำงานนะครับ ดับเครื่องครับ สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ใหม่ครับ อ่าคอมทำงานนะครับ ปิดแอร์ครับ เปิดแอร์ครับ ระบบทำงานนะครับ พัดลมด้านหน้าทำงานปกตินะฮะ ดับเครื่องครับ ติดเครื่องครับ เปิดแอร์ครับ พัดลมทำงานตามปกตินะครับ